สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากิน นำพริกถั่วเน่าอีกแล้วจ้านี่มา มันเป็นขาวๆนะจ๊ะ อ่าก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเนี่ยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ เนี่ยนำพริกถั่วเน่าพี่น้องเนี่ย นำพริกถั่วเน่ามันจะขาวๆมันเป็นไฟนะจ๊ะนะ ไฟ แล้วผักก็มีผักผักพายหรือผักอีหยังจินเกินบ่ถึก ใบบักกอกนี่ยอดบักกอก ผักนอกนะจ๊ะเนี่ย มากินกันเลยจ้ามีข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้มื้อนี้ จินนึ่งข้าวเหนียว แต่ว่าจินก็บ่ได้ ทอดหมูเนาะจ้ะมื้อนี้เนาะ มากินกันเลยจ้ะ ผักนอกนี่มันเข้ากันดีดีเด้พี่น้องจินว่า ผักใบบัวบก จินเรา อยากกินแซ่บๆเลยพี่น้อง แซ่บจ้านำพริกถั่วเน่าเนี่ย ใบบัวบก อืมเข้ากันดีดีเลยจ้ะ อืม อันนี้ผักพาย ผักพายหรือผักก้านผักอีหยังนี่แหละจ้ะจินกะ ลืมไปแล้ว ผักพายน้อย อืม มาเด้อจ้ากินข้าวนำกัน โอ้ยใบบัวบกนี่ค่ะแซ่บ เห็นว่าได้ทอดหมูแล้วมื้อนี้ กิน ง่ายๆไปเลยพี่น้องมื้อนี้ นำพริกผัก โอ้ยแซ่บๆเลยจ้า งานประกอบกับแม่ นะมันจะเป็นเครือมากเสียเลยพี่น้องเขาเอิ่นผักนอกติดจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะ กินกับนำพริกถั่วเน่า อืม อืม อันนี้มันคือผักพายผักผักในหน้าบ้านเฮาติกินซื้ออยู่วัดกิ่งเนาะจ้ะเนาะ ผักนอก โอ้ย คุยๆเลยพี่น้องคุยเลย อืม แสงไฟมันเป็นบุบวับบุบวับ เนี่ยผักก้าน ผักผักผักพายหรือผักก้านเนี่ยพี่น้อง แม่ค้าบอกอยู่กินลืมน่าจะเป็นผัก ผักก้านนะเนี่ย ผักก้านมันที่ม้วนกินละมั้งเนี่ยผักก้าน ผักก้านจ้อผักก้านจ้อ ต้องอันนี้มันถึงจะแซ่บนี่ <laughs> คำใหญ่ๆเลย มื้อนี้กินน้ำพริกถ้วยเดียวเลยพี่น้อง นี่แหละมันถึงแซ่บ <laughs> บ่มีหมูบ่ได้ทอดหมูบ่ได้อิหยังเลย นี่ ค่ะ งามๆเลยจ้ะเนี่ย คุยมันเลยจ้ะ มันเข้ากันไหมพี่น้อง นี่ ผักก้าน มื้อนี้จินนึ่งข้าวเองเด้อจ้ะ เลยบ่ได้ทอดหมูเลยมื้อนี้ มีน้ำพริกอย่างเดียว อื้อหือ นะ น้ำพริกถั่วเน่านี่จ้ะน้ำพริกถั่วเน่า กับผักนอกผักเต็มโต๊ะเลยจ้ะเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้จินก็อิ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า มาเป็นกำลังใจให้จินแหน่เด้อจ้า อ่าไปแล้วจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ